สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้พี่โหน่งจะมาแนะนำวิธีประหยัดจำนวนข้อความที่น้องจะ broadcast ไปยังฐานเพื่อนที่อยู่ในบัญชี LINE Official Account ของน้องนะคะ ในคลิปนี้พี่โหน่งขออนุญาตนำเอาหนึ่งในบัญชี LINE Official Account ของพี่โหน่งนะคะ มาเป็น Case Study ให้น้องเห็นตัวอย่างกันค่ะ เวลาที่เราจะ broadcast นะคะ ถ้าน้องอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะคุ้นเคยกันดีอยู่ว่าเราก็จะกดตรงเมนู broadcast เมื่อพี่โหน่งกดปุ่ม broadcast ก็จะเข้ามาสู่ที่หน้าจอนี้นะ ให้น้องสังเกตดูนะคะ แถบสีเขียวนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่โหน่งใช้เป็นแพ็กเกจฟรีอยู่ ก็ได้จำนวนข้อความฟรีที่ส่งต่อเดือนอยู่แค่ หนึ่งพัน ข้อความนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีนะคะ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือการใส่ฟิลเตอร์ และวิธีที่ สอง ก็คือการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายค่ะโหน่งขออธิบายวิธีแรกก่อนนะคะ ก็คือการใส่ฟิลเตอร์ ให้น้องคลิกที่สร้างใหม่ค่ะ สมมติว่าเรากำลังจะ broadcast นะคะ อ่า เราก็สามารถที่จะเลือกผู้รับของตัวข้อความที่เราจะส่งได้โดยการระบุค่ะ การระบุเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์ได้นะคะ ซึ่งฟิลเตอร์ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะมีอยู่ ห้า อัน ก็คือเลือกเอาในระยะเวลาที่เป็นเพื่อน เพศ อายุ โอ เอส นะ Operation System แล้วก็พื้นที่นะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยในการกรองจำนวนผู้ที่จะได้รับข้อความจากเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าระยะเวลาเป็นเพื่อนเนี่ย พี่โหน่งเลือกโอเคทั้งหมดเลยนะคะ ก็ติ๊กทุกอัน กดตกลง มันก็จะส่งไปที่ทั้งหมดเนี่ย ห้าร้อย คนนะคะ ถ้าพี่โหน่งต้องการที่จะเพิ่มฟิลเตอร์ คือในจำนวนคนที่เป็นเพื่อนทั้งหมดเนี่ย เราต้องการที่จะคัดเลือกเป็นเฉพาะผู้หญิงนะ กดตกลง ก็จะได้เป็นฟิลเตอร์อันที่สองนะคะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าจากเดิม ห้าร้อย คนก็จะเหลือแค่ สามร้อย คน ถ้าพี่โหน่งต้องการที่จะใส่ฟิลเตอร์เพิ่มขึ้นอีก กดเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนตั้งค่าฟิลเตอร์ใหม่ เช่นอายุ พี่โหน่งต้องการที่จะ target กลุ่มเป้าหมายที่อายุอยู่ในเรียกว่าไม่เกิน สี่สิบห้า ปีนะคะ สาม กลุ่มนี้ เห็นไหมคะ ก็จำนวนคนเนี่ยก็จะลดลงนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะคะ วิธีการที่จะใส่ข้อความสำหรับ broadcast ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เราสามารถที่จะใส่ได้ทั้งหมดเนี่ย สามบอลลูนหรือ สาม bubble นะคะ ถ้าน้อง broadcast ผ่านทางแอป LINE Official Account ผ่านทางมือถือ น้องก็สามารถที่จะตั้งค่าฟิลเตอร์แบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีที่หนึ่งที่น้องสามารถที่จะจำกัดจำนวนของผู้รับข้อความ broadcast ของน้อง โดยการใช้ฟิลเตอร์ค่ะ ถ้าน้อง broadcast ผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์แบบหน้าจอนี้เนี่ย น้องก็จะสังเกตว่าเออมันมีปุ่มกลุ่มเพิ่มกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าในมือถือมันจะไม่มีปุ่มเพิ่มกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะคะ จะแตกต่างกันค่ะ น้องลองคลิกดูได้ค่ะ เมื่อคลิกไปแล้ว ถ้าน้องยังไม่เคย set up ตรงนี้ หน้าจอตรงนี้มันจะว่างเปล่านะคะ มันคืออะไรเจ้ากลุ่มเป้าหมาย พี่หน่งก็จะบอกอย่างนี้ค่ะว่า ในฟีเจอร์ใหม่ของทาง LINE Official Account ความจริงแล้วก็ไม่ได้ใหม่มากนะคะ ก็มีมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเซตกลุ่มเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น พี่หนุ่งลองคลิกเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น คนที่เคยดูข้อความของเรา คือทุกครั้งที่เวลาเราส่ง broadcast ไปเนี่ย แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเปิดดูข้อความเรานะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยค่ะ คือ impression retargeting ก็คือกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่เปิดดูข้อความของเราจากที่เราส่งไปทั้งหมดปริมาณของคนคนที่รับและดูจริงๆเนี่ยน้อยกว่า target reach นะคะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเป้าหมายแบบ Chat Tag อันนี้หมายความว่าเวลาที่เรามีฐานเพื่อนที่ทักเข้ามาในบัญชี LINE Official เขา แล้วสมมุติว่าบางคนในนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ซื้อสินค้าเรา เราสามารถที่จะติดแท็กเฉพาะนะคะของลูกค้าของเราได้ แล้วเมื่อนานๆวันเข้าไปเนี่ยเราก็จะมีจำนวนลูกค้าที่ซื้อสินค้า ซึ่งแน่นอนค่ะบางครั้งเราอาจจะต้องการที่จะส่งข้อความอะไรบางอย่างถึงกลุ่มนี้โดยเฉพาะ เราก็สามารถที่จะสร้างกลุ่มเป้าหมาย โดยอ้างอิงจากแท็กได้ค่ะอ่ะ พี่หนุ่มลองพาน้องไปดูวิธีการนะคะอ่ะสมมติว่าเราไปที่แชท คนนี้ยังไม่เคยมีประวัติซื้อขายกับเรานะคะ อย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ใส่แท็ก แต่สมมุติว่าเขาซื้อขายแล้วเราก็สามารถกดบวกเพิ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดแท็ก friend ได้เลย แล้วก็กดบันทึก น้องสามารถที่จะใช้ชื่ออื่นก็ได้ค่ะ ไม่ได้ว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ friend นะคะ อาจจะเป็นลูกค้าหรือว่าจะใส่เป็น วี ไอ พี แล้วแต่ตั้งชื่อเองเลยค่ะ แต่เวลาที่น้องจะ broadcast เนี่ย น้องจะเห็นตัวไอคอนสัญลักษณ์อันนี้นะคะ ที่มี N นะภายใต้วงกลมสีแดงอยู่คลิกไปเลยค่ะ พอคลิกไปแล้วนะคะ น้องก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าส่งข้อความถึงผู้ใช้พร้อมกันหลายคนนะเนี่ยค่ะก็คือวิธีการที่เราจะสามารถที่จะส่ง broadcast ไปยังกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง สมมุติว่าฐานรายชื่อของน้องทั้งหมด target list นั้นอาจจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มก็ได้ค่ะ กลุ่มลูกค้า วี ไอ พี นะคะ หรือว่ากลุ่มที่ชอบสินค้าแนวอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เราก็สามารถที่จะเรียกว่าแยกกลุ่มได้ ซึ่งแต่ละคนก็สามารถที่จะมีหลายแท็กได้ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าน้องมาดูเนี่ยก็จะเห็นเลยว่านี่ก็คือประเภทประเภทคือ Chat Tag อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเป็นการติดแท็กในในแต่ละคน แล้วก็พี่หนุ่มก็มีคือกลุ่มนี้คือกลุ่ม friend นะคะ สมมติว่าพี่หนุ่มต้องการที่จะส่งข้อความถึงหลายคนไปถึงกลุ่ม friend ปุ๊บเนี่ยพี่หนุ่มก็คลิกอันนี้เลย หรือพี่หนุ่มจะคลิกอันนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งในตอนนี้ในกลุ่มนี้มีอยู่แค่สองคนนะคะที่ยกตัวอย่างนะคะะคลิกมาปุ๊บกลุ่มที่เลือกแล้วก็สร้างข้อความใหม่ มันก็บอกว่าจะพาน้องไปที่หน้า broadcast นะ น้องก็กดตกลง รอสักครู่เนี่ยค่ะ มันก็กำลังเพิ่มกลุ่มเป้าหมาย Favorite ให้น้องเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่น้องต้องการที่จะใส่ฟิลเตอร์แบบเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คืออาจจะแบบกำหนดไปที่อายุน้องก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูนะคะ มาดูอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่พี่พี่โหน่งโชว์ให้น้องดูเมื่อสักครู่นี้เห็นปะอันนี้เนี่ยก็คือตัวที่เป็น Chat Tag time time favorite มาดูอันนี้คืออะไร impression retargeting อันนี้หมายความว่าพี่โหน่งได้มีการไปตั้งกลุ่มเป้าหมาย จากการที่เขาดู broadcast อันใดอันหนึ่งของพี่โหน่งนะคะ ในตารางน้องจะเห็นว่า impression retargeting ก็คือใช้งานได้ ส่วน click retargeting กำลังเตรียมการคือพูดง่ายๆยังไม่พร้อมใช้งาน หมายความว่ายังไง เจ้า impression retargeting เนี่ยก็หมายความว่าข้อความนั้นที่เราส่งไปนะฐานเพื่อนที่เราส่งไปเนี่ยบางคนเขาเปิดดู ส่วน click retargeting ก็คือ ข้อความนั้นเขาไม่ได้แค่เปิดดูค่ะ เขาคลิกลิงก์ที่เรามีอยู่ในนั้นด้วย ตอนนี้ในเคสของพี่โหน่งเนี่ยก็คือตัว impression ก็คือเมื่อเขาเปิดดูข้อความเนี่ยมันมีตัวเลขระบุให้ว่าโอเคจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ส่วน Click Retargeting เนื่องจากว่ายังไม่พร้อมใช้งานตัวเลขก็เลยยังว่างเปล่านะคะ สมมติว่าเวลาที่น้อง broadcast ไปแต่ละครั้งแล้วน้องมาเช็คตัวเลข Impression Retargeting ปรากฏว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เปิดดูข้อความของน้องก็อยู่ประมาณแค่ สองถึงสามร้อย คนเท่านั้น ไม่ใช่ target reach ทั้งหมดนะคะ น้อง broadcast ไปหลายครั้งก็ยังมีตัวเลข impression อยู่ใกล้เคียงกัน ก็แสดงว่าคนที่เขาสนใจอยากดูเรื่องราวเวลาที่น้องส่งข้อความไปหาเขา ก็มีอยู่แค่ประมาณหนึ่งไม่ไม่ใช่เต็มทั้ง target reach นั่นก็หมายความว่าถ้าน้องส่งข้อความไปแค่จำนวนคนที่เขาสนใจน้องจริงๆ ไม่จำเป็นต้องส่งทั้งฐาน น้องก็จะประหยัดจำนวนข้อความนะคะแล้วก็เท่ากับว่าเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย เอาละค่ะ คราวนี้เราจะมาสร้างกลุ่มเป้าหมาย impression retargeting แบบนี้ได้ยังไง คลิกคำว่าสร้างใหม่เลยค่ะ เมื่อน้องกดมาน้องก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ ต้องบอกไว้เลยนะคะ ฟังก์ชันนี้จะไม่มีอยู่ในแอป LINE Official Account นะคะ คือพูดง่ายๆ ถ้าน้องใช้มือถือแล้วน้องอยากจะมา set up แบบนี้ น้องต้องทำผ่านเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ ในส่วนของตั้งค่าเบื้องต้นน้องก็จะเห็นประเภทกลุ่มเป้าหมายนะคะ แล้วก็มีคำว่าเลือกกดลงมา จะมี สี่ option ให้เลือกนะคะ อัปโหลด ไอ ดี ผู้ใช้ อันนี้จะเป็นเรียกว่าน้องจะต้องเป็น Line Developer นะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเรียกว่าวุ่นวายพอสมควรสำหรับน้องๆที่ ใช้ Line Official Account ในฐานะของ User ทั่วไปนะคะ มาส่วนของ Click Retargeting ก็คือเออเขาไม่ใช่แค่ดูข้อความของน้องเขาคลิกลิงก์นะคะ คลิกอะไรบางอย่างนะเพื่อที่จะไปดูข้อมูลเพิ่มเติม ในส่วนของ Impression Retargeting ก็คือเขาดูข้อความถึงแม้ว่าน้องอาจจะมีลิงก์ที่จะพาเขาไปดูข้อมูลเพิ่มเติม แต่เขาไม่ได้คลิกต่อ แล้วก็กลุ่มเป้าหมาย Chat Tag นะคะ ก็คือเออเป็นกลุ่มเป้าหมายที่อ้างอิงจากแท็กที่น้องติดไว้กับลูกค้าแต่ละคนนะคะ เมื่อพี่โหน่งคลิกมาอันนี้ก็จะเจอแท็กสองอันแบบนี้ แต่ณตอนนี้ยังเลือกอะไรไม่ได้นะคะ ยังทำอะไรไม่ได้เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูที่อันนี้ค่ะ Click Retargeting ซึ่งพี่โหน่งบอกแล้วว่าณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่พร้อมใช้งาน สมมติว่าพี่โหน่งเคยส่ง broadcast ไปนะแล้วเสร็จแล้วก็มีจำนวนผู้รับอ่าเคสนี้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด เคสนี้สอง สี่ร้อยยี่สิบ คือพี่โหน่งจะมีการใช้ฟิลเตอร์หรือว่าใช้ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวเลขเวลาที่เราส่ง broadcast มันจะไม่ได้เต็มฐานเพื่อก็ทำเพื่อที่จะประหยัดจำนวนข้อความ broadcast นั่นเองเอาละค่ะพี่โหน่งมาดูวันนี้อ่ะแล้วลองเลือกดู พอเลือกปุ๊บเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ค่ะ ยู อาร์ แอล ทั้งหมดที่อยู่ในข้อความนี้ก็คือมีคนดูเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเก้า คนนะคะ หรือว่าคลิกไปตามลิงก์ก็อยู่ประมาณ สิบเก้า คน ซึ่งณตอนนี้เนี่ยตัวเลขมันยังไม่ได้ confirm นะอ่าเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าพี่โหน่งจะเลือกอันอื่นมันก็อยู่อยู่เป็นเลขอย่างเงี้ยค่ะ แต่สมมุติว่าพี่โหน่งจะลองลองดูลองสร้างไว้ก่อนเจ้า Click Retargeting ถึงแม้ว่าพี่โหน่งจะรู้ว่ามันยังไม่พร้อมใช้งานเอากดเลือกไปก่อน แล้วก็กดบันทึก แค่นี้เองค่ะ ตัวกลุ่มเป้าหมายที่พี่โหน่งเพิ่งเซตไว้ โดยอ้างอิงจากการคลิก Retargeting ของข้อความที่เเคยส่งไปให้ลูกค้าเนี่ย มันก็กำลังเตรียมการนะคะ จะเห็นว่าจำนวนนี้ก็คือยังไม่มีตัวเลขนะคะ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับอันอื่นที่เป็น Click Retargeting เหมือนกันนะคะ ซึ่งได้มีการทำเนี่ยไว้ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็ยังไม่มีการปรับปรุงตัวเลข นั่นก็เท่ากับว่าสรุปว่าณตอนนี้ถ้าเราจะสร้างกลุ่มเป้าหมาย โดยอ้างอิงจากการคลิกนะคะเอ่อคลิกลิงก์ในข้อความที่เราส่งไปยังไม่สามารถที่จะใช้ได้ มาดูอันนี้ดีกว่าอันที่ใช้ได้ก็คือ impression เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะสร้างกดสร้างใหม่เลยค่ะ กดไปแล้วปุ๊บก็เลือก impression retargeting อย่างเคสนี้เนี่ยค่ะ ก็เราก็มาดูค่ะ ข้อความที่เราส่งไปมีคนดูอยู่เท่าไหร่นะคะ impression ก็ระบุมาเลยนะเอาละค่ะ เราก็อาจจะลองเลือกอันนี้ก็ได้ค่ะ คนที่ดูโปรโมชั่นของเรากดเลือกเลยค่ะ จากนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่ออันนี้แล้วแต่นะคะ แต่พี่โหน่งมองดูว่าถ้ากลุ่มเป้าหมายนั้นน้องจะมีการใช้อีกในอนาคตเรามีเปลี่ยนชื่อกลุ่มเป้าหมายนั้นก็โอเคนะ แล้วเวลาที่เราส่ง broadcast ไลน์ไปเราก็จะได้พยายามทำให้มันเหมาะสมกับกลุ่มนั้น กดบันทึกค่ะ เอาละค่ะ ก็เรียกว่าสร้างอันใหม่เรียบร้อยแล้วนะ รอสักครู่รอสักพักเท่านั้นค่ะ ตัวกลุ่มเป้าหมายตัว impression retargeting อันนี้เนี่ยก็จะพร้อมใช้งาน นี้เวลาที่เราต้องการที่จะ broadcast ไปที่กลุ่มนี้เนี่ยวิธีการนะก็ง่ายๆก็คือไปที่ broadcast แล้วก็กดสร้างใหม่ พอกดสร้างใหม่ปั๊บเนี่ยไปที่ระบุนะคะ จากนั้นก็เพิ่มกลุ่มเป้าหมาย ตัวชื่อกลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างไปเนี่ยมันจะมาโผล่ในรายการนี้ อันใหม่เนี่ยยังไม่เข้ามาในรายการนี้นะคะ อันที่พี่โหน่งเพิ่ง set up ไป อันนี้จะเป็นอันเก่า สมมติว่าเราได้แล้วอ่ะเราต้องการนี้เราก็กดรวมค่ะนะ เราสามารถเลือกหลายอันพร้อมกันได้ แล้วก็กดเพิ่ม นะคะ เราก็จะเห็นจำนวนตัวเลขของคนที่เอ่อเรียกว่าจะอยู่ในโปรไฟล์นี้แหละค่ะ สองร้อยแปดสิบสอง คน สมมติเราว่าเราต้องการที่จะใส่ฟิลเตอร์เพิ่มขึ้นอีก คือเอาจะเป็นเฉพาะผู้หญิงนะคะ เพราะว่าตัวโปรโมชั่นของเราเน้นผู้หญิงโดยเฉพาะกดตกลงเลยค่ะนะคะจำนวนตัวเลขของผู้รับข้อความนี้ก็จะลดลงเหลือเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีง่ายๆในการที่จะประหยัดจำนวนข้อความนะคะ แล้วก็จะช่วยให้น้องสามารถที่จะเรียกว่าจัดการในเรื่องของการส่งข้อความโปรโมชั่นไปถึงกลุ่มลูกค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องสามารถที่จะแยกแยะประเภทได้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือนะน้องก็จำเป็นที่เอ่อจะต้องเรียกว่าคิดเรื่องแท็กให้ดีๆนะว่าน้องจะใส่แท็ก ด้วยชื่ออะไรแบบไหนยังไงนะคะ ที่ทำให้รายการเอ่อเรียกว่าเวลาที่เราจะสนทนาเขาในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะนะเราสามารถที่จะ จัดการได้เหมาะสมมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมากลับมาซื้อซ้ำนะเห็นข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับเอ่อเขาได้บ่อยขึ้นแบบนี้มันก็จะช่วยให้ น้องมีโอกาสในการที่จะปิดการขายมากขึ้นนั่นเองค่ะก่อนจบเนี่ยพี่โหน่งมีอีกคลิปหนึ่งแนะนำนะคะ ที่ใครยังไม่เรียกว่าเคยใช้ในเรื่องของ ไลน์ My Shop เนี่ยนะคะ พี่โหน่งอยากจะแนะนำให้น้องได้ลองทดลองใช้เพราะว่าพี่โหน่งลองใช้มาแล้วเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งเดือนก็สร้างยอดขายสร้างออเดอร์ได้พอสมควรนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยประหยัดเวลาในการที่เราจะดูแลลูกค้าด้วยค่ะ ลองคลิกไปตามลิงก์นะคะ เช็ควิธีการในคลิปที่พี่โหน่งให้ไว้นะคะ แล้วน้องก็จะสามารถที่จะติดตั้ง แล้วก็ใช้งานเจ้า ไลน์ My Shop ได้อย่างไม่ยากค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ